สวัสดีครับอยู่กับผมคือเก่าแล้วครับผมเซลล์ต้นคูโบต้าบ้านดุงนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ มื้อนี้ก็พาลูกค้ามาเบิ่ง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับมื้อนี้นี่ครับ คันนี้ก็ หนึ่ง ในตัวเลือกนะครับหนึ่งในตัวเลือก แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่ครับ ก็หนึ่งในตัวเลือกแล้วครับอืมลูกค้าก็เบิ่งเบิ่งไว้สองคันนะครับเนาะเบิ่งคันนี้แล้วก็ นี่อันนี้นะครับ งามอยู่ครับนี่คันนี้ พันหกร้อยชั่วโมงนะครับ สภาพ ไม่ค่อยใช้งานหนักเท่าไหร่นะครับนี่ ครับ คันนี้ คันที่หนึ่งนะครับหนึ่งในตัวเลือกนะครับไปเบิ่งคันที่สองนะครับ นี่ครับคันที่สองนะครับ ลูกค้ากับ ล่องเครื่องนะครับกลมซองหน้าซองหลังคือเอาแหละครับอืมเพื่อเป็นการโอกาสตัดสินใจนะครับ คิดไปคิดมามันก็สิ ตัดสินใจได้แล้วครับอืมเอาคันที่หนึ่งนะครับคันที่สอง ครับรอลูกค้าเจ้าต่อไปนะครับลูกค้าเอาคันที่หนึ่งนะครับแจ๋วครับผม ปิดกันขายขอบคุณครับสวัสดีครับผม